สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Microsoft นะคะ Microsoft นะ ซึ่ง Microsoft เนี่ยก็จะ มีหลายตัวนะคะ มีหลายตัวนะ Microsoft นะคะ เช่น Microsoft Word Excel PowerPoint อันนี้นะคะ ที่นิยมกันนะ วิธีการเข้าโปรแกรมนะคะ ก็จะมี วิธีตามหลักการเลยก็คือไปที่ปุ่ม Start นะคะ Start ด้านล่างสุดนะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนหาโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะคะ โดยเลื่อนหาเลยว่าเราจะใช้โปรแกรม Microsoft อะไรนะคะ Microsoft อะไรนะ Microsoft Office นะคะ Microsoft Office นะ กดหนึ่งครั้งก็คือเครื่องเราเนี่ยลงโปรแกรม Microsoft Office ตัวไหนไว้บ้างนะคะ ตัวไหนไว้บ้าง ก็เลื่อนหาเลย Access Excel นะคะ Designer InfoPath หรือว่าอาจจะเป็น OneNote PowerPoint Publisher นะคะ หรือ Word นะอ่ะ สมมติว่าครูจะเข้าโปรแกรม Word นะคะ ก็คลิกหนึ่งครั้งได้เลยนะคะ ก็รอระบบเข้ามา เมื่อเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เนาะ ปกติเออนักเรียนก็จะเข้ามาแล้วเจอหน้าต่างแบบนี้ แต่ ส่วนประกอบหน้าจอจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้เราเลือกเอกสารเปล่านะคะ เอกสารเปล่าก่อนนะอ่ะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเข้ามาเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ หน้าต่างแบบนี้เนาะ ด้านบนสุดนะคะจะเป็นแถบเม อ่ะ title bar ก่อน title bar title bar title bar คืออะไร title ก็คือหัวเรื่องนะคะ หัวเรื่อง หัวเรื่องของ งานนะ หัวเรื่องของงาน ซึ่งเวลาเรา เซฟงานนะคะ เซฟงานแล้ว ชื่อของ งานของเราเนี่ยก็จะมาขึ้นด้านบนสุด นะ ชื่อของเราก็จะมาขึ้นหน้าบนสุดนะคะ ถ้าเกิดเราพิมพ์ชื่ออะไรภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็จะมาขึ้นด้านบน ซึ่งนามสกุลของไฟล์ Word เนี่ย ก็จะเป็น .doc นะคะ doc อ่า doc นะ ซึ่งหน้าต่างของ โปรแกรมเนี่ย โปรแกรมนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะ ด้านบนนี้นะคะ จะมีเริ่มตั้งแต่คำว่าไฟล์ หน้าแรก แทรกออกแบบเนี่ย ไปจนถึงคำว่ามุมมองนะคะ แถบนี้เขาเรียกว่าแถบ menu bar เมนูนะคะ ก็คือแถบเมนูต่างๆ เมื่อเวลาเรากดนะคะ มันก็จะมีแถบ option ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เช่นคุณจะกดคำว่าไฟล์อย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนแปลงนะคะ หน้าแรก แทรก ออกแบบแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเมนูที่เราเลือกนะ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าจะ ใช้เมนูใดเออ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกจะเป็นการปรับแต่งนะ การปรับแต่งนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปรับแต่งฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ ฟอนต์เนาะ ฟอนต์ ฟอนต์ก็คือรูปแบบของตัวหนังสือ ฟอนต์ที่เราใช้ ซึ่งฟอนต์เนี่ยเราสามารถลงในเครื่องเราได้ เพิ่มเติมได้นะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีอังสนานิวใช่ไหมไทยสารบัญประมาณนี้คะ ที่นิยมใช้กับงานเอกสาร ก็จะเป็นไทยสารบัญแล้วก็อังสนานิวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์อ่าขนาดนะคะ ขนาดของตัวอักษรนะ ซึ่งสามารถปรับขนาดได้ หรือจะพิมพ์ ขนาดของตัวอักษรลงไปเลยก็ได้นะคะ หรือจะกดเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มตัวเล็กตัวใหญ่ตัวบางอ่าตรงนี้นะ ปรับแต่งสีจัดกึ่งกลาง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของการจัด ตัวหนังสือนะคะ รูปแบบข้อความตัวหนังสือรูปภาพอ่าเราก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะคะ หรือจะไปที่เมนูแทรก แทรกรูปภาพ แทรกเอกสารเปล่าต่างๆนะคะ แทรกหมายเลข อันนี้เป็นการปรับแต่งตรงเมนูหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าจะ ใช้งานในเมนูใดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนี่ยคือพื้นที่การทำงานหรือพื้นที่ ว่างเปล่าอ่ะ Document Window นะคะภาษาอังกฤษเนาะก็คือพื้นที่การทำงาน ในส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะที่เป็นเลขๆเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า ไม้บรรทัดเนาะไม้บรรทัดนะคะ ไว้สำหรับการวัด ซึ่งจะมีทั้งหมดสองด้าน อันนี้คือแนวนอนถูกไหมคะ แนวนอนไปแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกด้านฝั่งซ้ายมือ ซึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะ แนวตั้งนะ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นแนวตั้งนะคะ ต่อไป scroll bar นะคะ scroll bar scroll bar จะอยู่ด้านขวามือ ด้านขวามือนะคะนี่ตรงนี้ ซึ่งเอาไว้เลื่อนดูหน้างานของเรานะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะอ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็สุดท้าย ก็คือแถบ status bar นะคะ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงิน status bar ซึ่งโปรแกรมของ Microsoft Office เนี่ยก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้คล้ายๆกันหมดเลยทุกๆโปรแกรมนะคะ คล้ายๆคล้ายๆนะคะอ่าด้านล่างก็จะเป็นแถบ status bar ก็คือบอกสถานะ ของการทำงานนะอ่าอย่างอันนี้มีหน้าหนึ่งจนถึงหน้าหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างของโปรแกรมนะคะ หน้าต่างของโปรแกรม Microsoft Word เนาะ ซึ่งสามารถขยายได้ด้วยนะคะ ด้านขวามือนี้นะ มี ปุ่มที่จะขยายงานของเราให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ให้มันใหญ่ขึ้น เช่นครูจะพิมพ์คำว่า สวัสดีค่ะ แบบนี้นะอ่าคลุมดำปรับแต่งตัวหนังสือซิเออ แบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะซูมดูงานของเราโดยไปที่ด้านขวามือนะคะ ย่อหรือขยายแบบนี้นะ ก็คือให้ดูงานของเราใกล้ๆนะคะ ให้ดูงานของเราใกล้ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือส่วนประกอบของ โปรแกรมที่ไว้ใช้งานในณส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ที่คนนิยมใช้งานนะคะ เป็นโปรแกรมที่นิยมใช้งาน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่มีทุกเครื่องเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint สามตัวเนี้ย มีแน่นอนนะคะ ทุกเครื่องเนี่ยมีแน่นอน เพราะเป็นโปรแกรมหลักที่ทุกเครื่องต้องมีนะ เพราะว่านิยมใช้มากนะคะ อ่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ